สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ หลายคนที่ติดตามมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะรู้ว่าเราพูดคุยกับคุณพรชัยจาก Interprofile นะคะ พูดคุยถึงเรื่องราวตั้งแต่ชีวิตตอนเริ่มต้นการทำงาน บอกว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทในบริษัทมหาชนบริษัทใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็มีความรู้สึกว่าเป็นจุดอิ่มตัวประมาณหนึ่งเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ลูกค้ารักด้วยนะคะ บริษัทก็มีการพัฒนาทำให้เขามีการก้าวหน้าทั้งเงินเดือนทั้งตำแหน่ง ถึงจุดหนึ่งก็มีคนชวนออกมาทำธุรกิจด้วยตัวเอง ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่นาน ตอนนั้นคือกู้เงินไปซื้อเครื่องจักรตัวแรกของบริษัทก่อน ไม่นานก็สามารถคืนเงินกลับไปให้กับคนที่กู้มาได้ บวกกับว่าก็ยังมีการซื้อเครื่องจักรใหม่ มีออเดอร์เข้ามาเพิ่มเติมอีกอย่างมากมาย จนถึงจุดสุดท้ายที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ คนเราทำธุรกิจก็ย่อมมีปัญหาเข้ามาผ่านพบกันบ้างนะคะ ปัญหาแรกที่คุยไปก็คือเรื่องของการที่เราไปเรามีลูกค้ารายใหญ่ แล้วก็ใส่ใจรายนี้เป็นพิเศษคือเป็นรายใหญ่ ๆ เลย แต่วันหนึ่งเขาเลิกออเดอร์กับเรา เราก็เคว้งสิคะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะขายใครดี เขาจากผู้บริหารค่ะ ก็ย้อนกลับไปเป็นเซลแมน เดินไปตามตลาดไปหาอาเจกอาแปะ ไปคอยขายงานนะคะ ขายขายเหมือนกับว่าเป็นเอ่อโหลโหลพลาสติกนะคะที่ทำใช้แทนแก้วได้ว่าอย่างนั้นเถอะไปขายสุดท้ายก็สามารถกลับมามีล็อตใหญ่ ๆ ได้ แล้วก็มีวันนี้ได้กับ Interprofile นะคะ แนะนำหนึ่งครั้งค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณพรชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ก็พยายามจะเล่าอย่างเร็วๆให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนว่าพื้นฐานของบริษัทนี้คืออะไรเพื่อไม่ต้องย้อนเยอะ เพราะว่าดิฉันคุณพรชัยใช้เวลาสัปดาห์ที่แล้วไปเต็มที่มากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่พอต้องมาต่อสัปดาห์นี้อ่ะ
ครับ
เราวางสเกลเลยค่ะ ก่อนที่จะมาทำการพูดคุยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดเหมือนคุณจ่ายเงินไปงานสัมมนาเลย
ครับ
เราต่อกันดีกว่าเรื่องของวิกฤตต่อ
ครับ
เรื่องเอ่อปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งแรกคือลูกค้ารายใหญ่หายไปอ่ะแก้จบไปแล้ว แต่คราวนี้เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาที่มหาชนเขาเจอกันนะคะจริงๆแล้ว หลายบริษัทยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเจ็บกันมาเยอะ วิกฤตต้มยำกุ้งหลายคนฟังนี้แบบโอ้โหขนหัวลุกคิดภาพออกตอนนั้นเจออะไรคะบริษัทนี้กับตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ ตอนปี สี่สิบ เนี่ย เนื่องจากธุรกิจเราเติบโตค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ ค่อนข้างมีชื่อเสียง ก็มีคนมาเสนอว่าเดี๋ยวให้ เซ็นสัญญาซื้อเครื่องจักร โดยเอาเครื่องจักรมาใช้ก่อนฟรีๆ
อืม
ปีหนึ่งโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
อืม ค่ะอือฮึ
นะครับ ก็เป็นเครื่องจักรที่นำเข้าจากเยอรมัน ก็เอาเครื่องจักรเข้ามาเป็นเป็นเป็นชุดเลยฮะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกเออดีเหมือนกันนะทำงานมีมีมีคนมาช่วยทำมาหากินมีเงินเข้ามาหนึ่งปีเต็มๆแล้วถึงเวลาเนี่ย
อือฮึ
ค่อยมาจ่ายตังค์ทีหลังค่อยเริ่มผ่อน เราก็เริ่มต้นตั้งแต่เอาเครื่องจักรเข้ามาก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อบริษัท Finance ที่ทำเรื่องกู้เครื่องจักร
อ่าฮะ
ปรากฏว่าด้วยความที่เรามีชื่อเสียงทุกคนก็ตอบรับเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาเรื่องการกู้แน่นอน
ค่ะ
เพราะบริษัทเราเติบโตได้ค่อนข้างดี
อืม
แล้วก็โปรไฟล์ของผู้บริหารก็น่าสนใจ เราก็ผ่านไปด้วยดี จนกระทั่งปี สี่สิบ เขาวันเดียวเขาก็ประกาศค่าตอนนั้นเป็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 นมาร์คเยอรมัน มาร์คเยอรมันตอนนั้น สิบเจ็ด บาท แค่ข้ามคืนก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ บาทหนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยฮะที่ที่กำลังจะทำเรื่องเซ็นสัญญาในช่วงนั้นใกล้ๆจะครบปีหนึ่งพอดีเนี่ยเขาก็ไม่ให้เรากู้ครับเขาก็ไม่ให้เรากู้
ยังไม่ได้เอาเงินออกมาใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้นำเงินออกมา คือบริษัทที่ขายเครื่องจักรก็เชื่อใจเอาเครื่องจักรมาให้เราใช้ บริษัทที่เป็นไฟแนนซ์ก็ตอบรับเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราให้คุณกู้ ปรากฏว่าตอนที่ตอนที่ทำเรื่องไว้มัน
อือฮึ
สิบเจ็ด บาท
อ่าฮะ
ตอนนี้มัน ยี่สิบสี่ บาทแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็เขาเขาก็เครื่องจักรก็ครบปีหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยจ่ายเงินเขาได้แล้วเราก็ไปเรียกไฟแนนซ์มาไอ้ไฟแนนซ์จ่ายตังค์เขาเดี๋ยวผมจะผ่อนให้ไฟแนนซ์เขาบอกว่าผู้บริหารได้ทบทวนเราใหม่ละ เขาคิดว่า เราอายุน้อยเกินไป ผมตะลึงอะคุณแนน มันเพิ่งมาน้อยตอนนี้เหรอปีที่แล้วไม่เห็นน้อยเลยผ่านมาปีนึงอายุเราน้อยเกินไปแล้วอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
แต่ผมคิดว่ามันเป็นข้ออ้างสำหรับจำนวนมูลหนี้ที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะก็บอกมีทางหนึ่งที่จะให้เรากู้ต่อได้ก็คือไปเรียกคุณพ่อคุณแม่ผมอะก็คุณพ่อคุณแม่คุณสุวัสดิ์มาค้ำประกัน
ใช่ ค่ะ
ผมบอกเกินไปแล้วธุรกิจหุ้นส่วนผมปีนี้ทำงานมาขนาดนี้ไม่เห็นมีความจำเป็นเอาพ่อแม่มาเกี่ยวเลยเงินกู้ขนาดนี้นะถ้ารับผิดชอบไม่ได้เราก็ไม่กู้
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ผมปฏิเสธ
ไม่กู้
คือกู้เขาก็ไม่ให้
เอากู้ก็ไม่ให้แต่เครื่องจักรเอามาแล้วนี่คะ
เครื่องจักรเอามาแล้วฮะบริษัทที่ขายเครื่องจักรก็เดินมาคุย
อ้าว
ก็มีการพูดจาในทำนองว่าจะใช้กฎหมายบ้างเพราะว่าเราเอาเครื่องจักรมาใช้แล้วไม่ทำตามสัญญาไม่จ่ายสตังค์อะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ อือฮึ
ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าในชีวิตเนี่ยไม่เคยเป็นเบี้ยรองบ่อนใครอะฮะทำงานที่ไหนเราก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมชมชอบเรียนหนังสือก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าใครเพราะฉะนั้นไม่เคยมีมูดนี้อยู่ในอารมณ์ตัวเองพอถึงเวลาเขามาพูดอย่างนี้กับเราก็อารมณ์เสียๆก็บอก up to you อะแล้วแต่คุณนะคุณจะฟ้องก็ฟ้องอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อืม อืม
แต่เวลาคนทำอะไรมันต้องมีความรับผิดชอบไม่ใช่บอกฟ้องก็ฟ้องแล้วไม่ทำอะไรผมก็ตะเวน
ค่ะ
ขอไฟแนนซ์อื่นกู้ ตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าเสีย self มากเพราะว่า ปกติเนี่ยขอกู้ใครๆก็ให้ แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วมีคนปฏิเสธเราแล้ว
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็เลยไปลองกู้ดู ก็ปฏิเสธกันตามเรื่องตามราวตามสภาพปี สี่สิบ บางบริษัทที่กำลังปฏิเสธก็ใกล้จะปิดกิจการก็มี
อืม
เราก็หาไปเรื่อยฮะจนกระทั่งเจอบริษัทหนึ่งเขาก็ไม่มีความมั่นใจว่าเราจะผ่าน
อืม
เขาก็ใช้ผู้บริหารสูงสุดนะฮะมาถึงบริษัทเราแล้วมาคุยกันประมาณสักสองชั่วโมง คุยกันสองชั่วโมงเสร็จเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นคนติดต่อที่เป็นเซลล์เขาบอกเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านไหมเพราะผ่านมาหลายรายแล้วไม่เห็นผ่านสักรายเลย
อืม
ปรากฏว่าในวันเดียวกันประมาณสักหกโมงครึ่งวันนั้นจำได้ดีเขาก็โทรกลับมาหาบอกว่าคุณพรชัยคะเรื่องที่ทำกู้ผ่าน
ค่ะ
ดีใจอ่ะ
ในในปีสี่สิบนะนะคะ
หาปีสี่สิบผ่าน
โอ้โห
ผ่านเนี่ยนะมันต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงผ่านเพราะธรรมดาเนี่ยไอ้ไม่ผ่านตอนนั้นเนี่ยต้องโทรกลับไปถามเขาว่าทำไมไม่ผ่านแล้วเขาตอบผมว่าอายุผมน้อยนี่ผมรับไม่ค่อยได้
ใช่อยากรู้ค่ะ อ่าอ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ถามกลับไปใหม่ถามจริงๆอะทำไมถึงผ่าน
ค่ะ
เขาบอกว่าด้วยโปรไฟล์ของบริษัทด้วยภาวะเศรษฐกิจไม่มีใครเขาให้กู้ผ่านหรอก
ใช่
แต่ผมหมายถึงผู้บริหารของบริษัทนี้คุยกับผู้บริหารแล้วพูดถึงทิศทางในการทำธุรกิจพูดถึงแนวทางในการดำเนินธุรกิจต่อผมเชื่อสายตาผมว่าบริษัทนี้ต่อไปต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนผมอนุญาตผ่านผมรับผิดชอบเองแล้วเขาก็เซ็นชื่อมา
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนใหญ่คนโตบางทีแล้วเขาไม่ได้ใหญ่ด้วยแค่การเรียนการศึกษาฐานะทางบ้านนะคะเขาใหญ่ที่วิสัยทัศน์ใหญ่ที่สมองคือเขามองใครเนี่ยบางทีดิฉันไปสัมภาษณ์ CEO หลายท่านนะหลายๆท่านเลยทำให้รู้สึกว่านั่งด้วยแล้วรู้สึกมันมันมี power อะไรบางอย่างรี reflect กลับมาหาดิฉันตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกดีมากคงใจคล้ายกันกับที่วันนั้นเขาตัดสินใจให้กู้เพราะว่าคุยกับคุณพรชัยแล้วอาจจะรู้สึกว่ามั่นใจได้ว่าคนคนนี้น่าจะนำพาบริษัทนี้ไปได้แม้ว่าเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจก็ตาม
ครับ วันนี้ก็ต้องพูดว่าเราโชคดีมากกว่าสิ่งคำพูดของเขาก็เป็นเพียงคำพูดแต่ตัวเราเองเชื่อว่าเราโชคดีที่เขาบังเอิญเห็นว่าเราไปต่อได้
ค่ะ อืม อืม
ไม่งั้นวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปต่อสุดท้ายวันที่เราอนุมัติเนี่ยมันเหลือยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะเบาไปเยอะเลยเครื่องจักรเยอรมัน
ค่ะ อ๋อจากยี่สิบ ยี่สิบสี่ที่บอก
ไอตอนที่ด่าๆกันอยู่เนี่ยฮะยี่สิบสี่บาทไอตอนที่ทำกู้ยี่สิบเอ็ดบาทเราก็ผ่านวิกฤตนั้นไปด้วยกันทำเครื่องจักรผ่อนไปเรื่อยๆจนเครื่องจักรหมดนะฮะเราก็เราก็สบายจนกระทั่งเราย้ายมาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครที่เนี่ยฮะประมาณสักห้าไร่กว่าประมาณสัก
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
แปดพัน กว่าตารางเมตร
นี่ปีสี่สิบนะนะคะ
ฮะ
ที่คนอื่นเขากำลังเซล้มพับมีปัญหาธุรกิจกันหนักๆเราเราพัฒนาธุรกิจในปีนั้นได้เหรอคะ
อ๋อคือคือปีสี่สิบเนี่ยเรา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 จ่ายหนี้เข้าไปประมาณปีสี่สี่เราก็ย้ายมาที่นวนคร
อ๋อ โอเค
ใช้หนี้จนหมดแล้วเราก็ย้ายมาอยู่นวนครเนี่ยแล้วก็ซื้อที่ดินใหม่เลยแล้วก็สร้างบริษัทขึ้นมาใหม่เนี่ยประมาณสัก
ค่ะ อือฮึ
แปดพัน ตารางเมตรอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะก็
จากเดิมที่บอกว่าเริ่มจากห้องแถวอะนะคะ
ครับ
วันนี้ที่ดิฉันนั่งอยู่นี่
แปดพัน กว่าตารางเมตร
แปดพัน กว่าตารางเมตร
ประมาณห้าไร่ฮะ
ห้าไร่ด้วยกันนวนครนะ
ครับ ครับ
อยู่ติดๆเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าดิฉันเข้ามาในนวนครเนี่ยมีบริษัทที่เป็นของคนไทยแท้ๆเนี่ยมันก็ไม่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นส่วนต่างชาติ
หุ้นส่วนต่างชาตินะคะแต่ที่นี่คือคนไทยแท้สองคนเริ่มต้นด้วยกันมาอ่ะ
ครับ คนไทยล้วนฮะ ฮะ ครับ
นี่คือปัญหาของวิกฤตปีสี่สิบดิฉันขออนุญาตไล่ต่อมันมีอีกอันนึงที่ตามเวลานะคะคือเรื่องของน้ำท่วมขอนิดนึงอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นอีกครั้งที่แม้ว่าจะไม่มีวิกฤตทางการเงินแม้ว่าจะไม่มีเงินเฟ้อฟองสบู่แตกแล้วก็ตามแต่ธรรมชาติ ลงโทษอะพูดตรงๆเราเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติทุกๆคนทุกๆคนในโลกใบนี้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติกัน อุณาฝาคั่งจนวันหนึ่งปีนั้นน้ำท่วมกรุงเทพมหานครโอ้โหเป็นยังไงคะตอนนั้นโรงงานเรา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่านิคมอุตสาหกรรมนวนครจะไม่มีวันท่วมเด็ดขาด เพราะว่าเรามีเขื่อนฐานเนี่ยสิบสอง
อืม
เมตร สูงขึ้นไป สี่ เมตร กำแพงเมืองจีนดีนี้เอง
อืมอืม อ่าฮะ
เขื่อนนี้ สี่สิบ ปีแล้ว เขื่อนดินใครก็รู้ว่ายิ่งนานยิ่งแข็งแรงไม่มีวันแตก
อืม อืมค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็เป็นปัญหาทางเทคนิคทางการเมืองจนกระทั่งทำให้นวนครต้องแตกไป
อ่าฮะ
ทีนี้วันไอ้วันที่เราเชื่ออย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือ ระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ไม่สามารถจะซื้อของที่ไหนได้นอกจากที่เรา เราทำขายทุกวัน ทำทุกวันก่อนที่
น้ำล้อมแล้วนะคะ
น้ำล้อหมดเราทำขายทุกวันวันอาทิตย์เราก็เดิน เดินจนกระทั่งวันวันจันทร์นะฮะที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแล้วน้ำท่วมเข้ามา น้ำท่วมเข้ามาเขื่อนแตกอะฮะพอเขื่อนแตกปั๊บเรารู้แล้วเราไปไม่รอด
อืม
เราโทรหาลูกค้าทุกราย ว่าผมคิดว่าผมไม่น่ารอดแล้วโรงงานต้องน้ำท่วมแน่นอน ผมมีสินค้าอยู่จำนวนเท่านี้ ให้มารับที่หน้าปากทางอะฮะตรงโลตัสที่เมื่อกี้คุณแนนผ่านมาฮะมารับหน้าปากทาง
อ่าผ่านค่ะผ่าน
ผมจะขนของจากโรงงานผมขายพวกคุณ คุณจะไม่มีวันของช็อตมีเท่าไหร่ผมขายหมดขอ
ขายลดล้างสต็อกเหรอคะ
ก็ไม่ได้ลดหรอกขายราคาปกติ แต่คนทั่วๆไปเนี่ยมักจะนึกถึงตัวเองเก็บข้าวเก็บของแล้วหนี แต่เราคิดว่าสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเราสามารถที่จะมีสินค้าเอาไว้ใช้ได้ต่อระหว่างที่เรายัง
อืม
ล้มลงไปอะฮะเราก็โทรไปหาทุกที่ทุกที่ก็เอารถมาต่อกันคืนนั้นเกือบเที่ยงคืนนะฮะคนมารับของจากโรงงานเราจนออกไปจนหมดนะฮะเราไม่ได้เสียดายของแต่เราห่วงว่าระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ยลูกค้าเราอ่ะจะไปเอาสินค้าที่ไหนใช้เขาก็มาขนของออกไปจนกระทั่ง
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ
รุ่งเช้าน้ำก็ท่วมเต็มสี่เมตร หมดกันทั้งโรงงาน
ขนลุกที่ที่นี่คือกำแพงที่นี่คือสูงนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นโรงงานเนอะก็มีความโปร่งความโล่งความสูงเห็นบอกว่าสูงขึ้นมาแบบมิด
มิดศีรษะโรงงานเราสูงที่สุดในนวนคร
อืม
อยู่ที่ระดับประมาณสองเมตรกว่าแต่ถ้าเกิดโรงงานอื่นเตี้ยๆประมาณสี่เมตร ก็คือจมน้ำไปหมดเลยพอเวลาจมน้ำไปหมดปุ๊บเนี่ยหลายคนก็มีโอกาสก็อาจจะคอย
ค่ะ
ด่าว่ารัฐบาล บ่นด่ากันเองหรือโทรมาให้เพื่อนๆฟังเหมือนเหมือนกับบางคนก็กลับไปบ้านนอนรอประกันอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราทำก็คือเฮ้ยแล้วพนักงานเราจะไปอยู่ตรงไหนอะ
ค่ะค่ะ
แล้วลูกค้าเราจะทำยังไง
อืม
การที่เราทำธุรกิจโดยเน้นธรรมาภิบาลทำให้เรานึกถึงคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะลูกค้าไม่ว่าจะลูกน้องไม่ว่าจะตัวเราเองไม่ว่าจะธนาคารที่ต้องจ่ายตังค์จะต้องทำยังไงทุกเดือนที่เราต้องมีเงินกู้จะต้องจ่ายทำยังไงดี
อืม ค่ะ อืม
ผมผมผมระหว่างนั้นก็มีทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมโทรเข้ามาถามว่ามีอะไรอยากให้ช่วยได้บ้างผมก็บอกว่าเอางี้แล้วกันผมผมเคยไปเรียนหนังสือที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่กล้วยน้ำไทยผมอยากใช้ที่ที่กล้วยน้ำไทยเนี่ยทำธุรกิจโรงงานระหว่างที่น้ำท่วมก็ถามบอกว่ามีที่เหรอเขาถามผมงี้ผมผมคิดว่าผมมีนะผมผมเคยเห็น สุดท้ายเราก็ขับรถไปที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล้วยน้ำไทยไปมองที่เบียดเบียดซอกเล็กๆน้อยๆครับ
อ่าฮะ
แล้วโทรศัพท์กลับไปหาซัพพลายเออร์ยกเครื่องจักรเข้ามาตั้ง ตั้งเครื่องจักรระหว่างน้ำท่วมมาเครื่องจักรคนอื่นน้ำท่วมเนี่ยมัวแต่ด่ากันไปด่ากันมาเราซื้อเครื่องจักรใหม่ฮะ
ซื้อเครื่องจักรในจังหวะที่น้ำท่วม
ช่วงน้ำท่วม เอามาติดตั้งที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล้วยน้ำไทยฮะเสร็จแล้วก็ให้พนักงานนะครับ
อืม
ต่อแพฮะต่อแพแล้วก็ลอยเข้ามานะครับดำน้ำลงไปใต้น้ำระยะสองเมตรตัดสายไฟหรือว่าขันน็อตฮะที่เป็นแม่พิมพ์ยกแม่พิมพ์ใต้น้ำทีละตัวทีละตัวขึ้นโฟมลากไปที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล้วยน้ำไทยฮะ
ทำไมต้องทำขนาดนั้นนะคะ
ผมคิดว่าระหว่างที่ เราดำเนินธุรกิจอยู่ถ้าเราเหมือนคนอื่นฮะเราไม่มีความแตกต่างถ้าคนอื่นเป็นอะไรไปเราก็คงเป็นเหมือนเขาฮะเพราะวันนี้เนี่ยหน้าที่เราคือทำให้ลูกค้าพร้อมว่าเราจะกลับมารวดเร็วกลับมาพร้อมเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศลูกค้าก็ต้องสะดุดหยุดลงปัญหาอีกเต็มไปหมดเลยถ้ามีแต่คนที่แบบนอนรอการช่วยเหลือแล้วประเทศชาติจะเป็นยังไงเราก็เลยจัดการเอาแม่พิมพ์ฮะขันดำน้ำเอาไปที่กล้วยน้ำไทย
อืม อืม
เปิดมาสนิมเละเลยคนงานผู้ชายไม่มีใช้คนงานผู้หญิงนั่งขัด
อืม
ขัดแม่พิมพ์ฮะแล้วก็ไปฉีดชิ้นงานเราสามารถขายสินค้าให้ลูกค้าที่อยู่ ในช่วงที่เราน้ำท่วมได้เป็นปกติถึงจะกระท่อนกระแท่นบ้างคือลูกค้าต้องมารับของเองถึงจะกระท่อนกระแท่นบ้างที่บางตัวต้องรอ
ค่ะ
สองสาม วันนะต้องเข้ามานั่งแพเข้ามาก่อนมาดำน้ำเอาแม่พิมพ์ออกไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อ้ยฮะทำจน
โอ
จนน้ำยุบฮะปรากฏว่าเราก็สามารถรักษาลูกค้าไว้ทั้งหมดนะฮะ ลูกค้าที่เรามีอยู่ไม่มีใครย้ายไปซื้อที่อื่นเลยแต่ถ้าเป็นบริษัทข้ามชาติโดยทั่วๆไปนั่งเรือเข้ามาแล้วก็ไม่ทำอะไรเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างเรือเข้ามาแล้วก็เอาแม่พิมพ์แล้วไปจ้างบริษัทอื่นทำ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปซื้อที่อื่นอีกเลยไม่ได้กลับมาหาลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็จะไม่กลับมาถ้าเกิดเราไม่มีความรับผิดชอบต่อลูกค้าสิ่งที่เราทำคือเราทำให้เห็นว่าเราพร้อม ประมาณเกือบเกือบสองเดือนที่เราอยู่กล้วยน้ำไทยเราทำสินค้าขายได้เหมือนโรงงานจริงๆเรามีเครื่องจักรในกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เสียจำนวนมากเราอาสาซ่อมฟรี
อืม อืม
เรามีสิ่งแวดล้อมบรรยากาศอะไรที่ไม่ค่อยดีน้ำดื่มไม่สะอาดเราซื้อเครื่องกรองน้ำใหม่เข้าไปติด เพราะว่าพนักงานเราต้องกินต้องนอนอยู่ใน ราชการอ่ะเราต้องทำให้เขาอยู่ดีกินดีอะฮะ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่อยู่ที่กล้วยน้ำไทยเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งพนักงานก็ไปหลับไปนอนอยู่ที่นั่นผลิตสินค้าขายลูกค้าที่อยากใช้ของก็ต้องขับรถมารับของเราที่กล้วยน้ำไทยปกติราชการก็ปิดห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นก็ไปขออนุญาตท่านให้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงบางทีมาจากต่างจังหวัดฮะพิษณุโลกเพชรบูรณ์มาถึง
อ่าฮะ
เอ่อสี่ทุ่มขึ้นมารับของเราก็ขนของขึ้นไปขายไปขายไปขายของกันตอนดึกๆอย่างเงี้ยฮะเราก็ผ่านวิกฤตไปด้วยดีระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ยหลายคนก็อย่างที่บอกมัวแต่ด่าคนโน้นด่าคนนี้สิ่งที่เรานึกได้ก็คือ ไปขอขยายการลงทุนดีกว่ามั้ง
อืม
ขอ บี โอ ไอ ขอ บี โอ ไอ ตอนน้ำท่วมฮะผมก็โทรไปที่
เออ เออฮะ
บี โอ ไอ บี โอ ไอน้ำท่วมยังวะยังผมว่าจะไปขอ
อ่าฮะ
บีโอไอ
แล้วเขาไม่งงเหรอคะว่า
หน่อย เขาเขาก็เขาก็แก้เหงาครับเพราะมีเราไปรายเดียวเข้าไปสนุกดี
รายเดียวอยู่แล้วอ่ะมัน
คนอื่นเขาไม่น้ำท่วมกันมาด่ารัฐบาลอยู่เราไปขอ บี โอ ไอ ขอส่งเสริมการลงทุนเท่าตัว เดิมมีอยู่ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งพัน
อืม
เอ่อประมาณสัก หนึ่งพัน ตันต่อปีใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นสองพัน
อืมอืม
ตันต่อปีขอขยายการลงทุนเท่าเท่าตัวเลย
และ บี โอ ไอ ก็
โอ้โหอนุมัติเร็วครับมันเหมือนจะมีเราเป็นลูกค้ารายหลักอะฮะอนุมัติเร็วฮะขยาย
อ๋อ
ลงหนังสือพิมพ์โคมคามโคมคามฮะ
โอ้คุณผู้ชม
เท่มากน้ำท่วมเราได้รับขยาย บี โอ ไอ ฮะ
สุดยอด สุดยอด ต้องนับถือหัวใจจริงๆ คือเห็นโรงงานของตัวเองที่สร้างขึ้นมาเนี่ย น้ำท่วม สอง เมตรกว่า สาม เมตรก็ไม่หยุดคิด โอเค เอาไงต่อดี กรมส่งเสริมแล้วกันเคยไปเรียน เอ้ย ไม่ในหัว มันมีรูตรงนั้นน่ะ จำได้ใช่ไหมคะ มัน มันน่าจะมีรูตรงนั้นแหละ เอาเครื่องจักรไปลงใหม่อีก ทำทุกอย่างเหมือนปกติที่นู่น
หลายคนถามว่าเป็นไปได้เหรอผมอยู่เขาทุกตึกห้าหกตึกฮะตึกโน้นขอเบียดทีนึงตึกนี้ขอเบียดทีนึงคือเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่ที่แบบกว้างๆสบายๆสวยหรูไม่มีเลยแล้วก็ไปเบียดเบียดอยู่ตามตึกแทรกๆตัวอยู่ตามเขาเอาเครื่องตั้งไปแล้วก็ผลิตตามมีตามเกิดแล้วก็ส่งขายไปเรื่อยๆฮะเพราะถ้าจะเอาพร้อมหรูเป็นพื้นที่ขนาดนี้นี่ใครเขาจะมีให้ฮะก็คงมีคนเอาไปหมดแล้วฮะแต่ของที่ไม่มีใครอยากได้อย่างเงี้ยเราอยากได้ฮะแล้วก็มาทำขายได้ตามปกติในช่วงน้ำท่วม
อ่า อ่ะนะคะคุณผู้ชมอ่ะในเวลาค่ะตามกันต่อเพราะว่าจริงๆคุยกับคุณพรชัยแล้วหลายเรื่องมากถึงขั้นต้องจดไว้คุณผู้ชมนี่ต่อต่อเรื่องของธรรมาภิบาลดีกว่าเพราะมันจะโยงไปเรื่องแรงงาน
ฮะ
ธรรมาภิบาลของที่นี่หรือว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยคือที่ที่ทำหลากหลายมากหลากหลายด้านขอรายละเอียดให้เราคร่าวๆเขาคิวมาแล้วบอกเวลานะคะประมาณเจ็ดนาทีอ่ะเราต่อเลยค่ะซีเอส
เขาบอกอย่างนี้ฮะว่าเวลาที่คนคนที่เป็น
อาร์แรงงาน
เอส เอ็ม อี เวลาทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีโอกาสเลือก
อืม
เด็กที่ ผ่านโรงเรียนดีๆมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเราก็เลือกคนที่จบใหม่ทั้งหมดมาเลยเราลงทุนกับการเทรนพนักงานเข้าไปด้วยตัวเอง
อืม อืม
หัวหนึ่งหลายหมื่นบาทต่อต่อปีนะครับเพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม
หลายคนเวลาที่ผ่านไปหลายปีเกือบเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคนของเราเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของเพื่อนผู้ประกอบการทั่วไปว่าทำไมพนักงานที่นี่เก่งมาก
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราคิดว่าพนักงานเนี่ยเป็น สินทรัพย์ไม่ได้เป็นหนี้สิน บางคนก็บอกเป็นค่าใช้จ่ายแต่ผมมองในแง่ถ้าทั้งทั้งหลักบัญชีมีสินทรัพย์มีหนี้สินทุนเนี่ยเราจะบอกว่าพนักงานเนี่ยเป็นสินทรัพย์ไม่ใช่เป็นหนี้สินการที่เราลงทุนกับพนักงานเป็นการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ไม่ได้เป็นพวกหนี้สินวันๆมาเอาตังค์ออกจากกระเป๋าเรา
อืม ค่ะ
พอเราเทรนพนักงานบ่อยๆปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เราทำพยายามจะไปเร็วนิดนึงก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลคือ ส่วนหนึ่งเราไปเข้าโครงการแล้ว พาพนักงานคือเราได้รางวัลความปลอดภัยระดับประเทศติดต่อกันหลายปีซึ่ง เอส เอ็ม อีไม่มีใครเคยได้เลยกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีเราติดต่อกันห้าปีสิ่งที่เราทำก็คือเราจะกระจายในเรื่องของความปลอดภัยไปสู่ชุมชนทั่วๆไปเด็กนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมักจะมีอุบัติเหตุจากเครื่องเล่นที่ทำให้เราเลือดออกเราก็เลยคิดว่าเราจะซ่อมเครื่องเล่นเนื่องจากเรามีอุปกรณ์ในการทำ
อืม ค่ะ อืม
ในการทำแม่พิมพ์อยู่สามารถเอามาซ่อมเครื่องเล่นได้เราไปติดต่อหลายโรงเรียนบางโรงเรียนก็บอกว่าอยากได้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ยังไม่แรงเลยผมก็ตอบเข้าไปว่าบริษัทเราก็ไม่แรงเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม
บางคนบอกว่ามีบริษัทปูนซีเมนต์เริ่มเทิมเลยบริจาคกระเบื้องมาหลายหลายพันแผ่นช่วยปูกระเบื้องให้หน่อยบอกเราไม่ใช่โรงงานปูนปูกระเบื้องไม่ไหวเพราะเราก็ปฏิเสธพอเขาบอกว่าเนี่ยเขามีของของเล่นแล้วเลือดออกเต็มไปหมดเลยอย่างนี้เราโรงงานเหล็กเราทำได้เราทำเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยกลับมาจนอยู่ในสภาพดีปีนี้ติดต่อกันเป็นปีที่ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วที่เราเราเริ่มทำเครื่องเล่นให้เด็กเด็กก็จะดีอกดีใจทันทีที่เราทำเราก็บอกน้องต้องมาช่วยกันทำนะพี่ช่วยทำน้องก็ต้องช่วยทำอยู่กันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม
ปรากฏว่าวันกลับคุณแนนน้องเขาวิ่งมากอดพนักงานผมแล้วบอกว่าพี่ครับ
ค่ะ อืม
ผมอยากไปทำงานโรงงานพี่ ผมคนเดียวทั้งชีวิตไม่มีทางที่จะสร้างความดีได้ขนาดนี้ พี่รู้ไหมครับเพื่อนๆผมดีใจแค่ไหน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมโตขึ้นผมจะไปสมัครทำงานโรงงานเดียวกับพี่ครับ เราจะมาช่วยกันทำเรื่องนี้อีกผมฟังแล้วขนลุกกับคุณแนน ผมผมปรากฏพนักงานเดินมาหาผมเป็นกลุ่มเลยพี่ครับ เราไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องทำทุกปีเป็นโครงการต่อเนื่องเพราะสิ่งที่
พนักงานก็เลยอินไปด้วยเลย
สิ่งที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นประโยชน์มหาศาลและเด็กอ่ะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบอยากได้แล้วไม่มีใครมาตอบสนองโรงเรียนที่ไม่มีชื่อเสียง
อ่าฮะ
ไม่มีใครให้ แต่เราให้โอกาสเขาพนักพนักงานก็กลายเป็นคนดีเชื่อไหมครับคุณแนนคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยบางทีทะเลาะกันแทบตาย
อืม อืม
แต่ไปทำความดีร่วมกันช่วยเด็กยากจนเด็กด้อยโอกาสต่างๆจังหวัดทุกคนร่วมมือกันดีมากไม่มีทะเลาะกันเลย
อืม อืม
หลายปีที่ผ่านมาพนักงานเรารักกันเพิ่มขึ้นมาก
อืม
ผมอยากเชิญชวนผู้ประกอบการทั่วไปว่าจะทำซี
อืมอืม
เอส อาร์ ทำแบบที่เราทำเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าพนักงานจะรักกันมากขึ้น
อืม
ทำสิ่งที่เราถนัดเนี่ยเราจ่ายตังค์ไปน้อยแต่ว่าเด็กนักเรียนในต่างจังหวัดได้ประโยชน์มหาศาล
อือฮึ
ถ้าบังเอิญเราดื้อไปทำเรื่องของคอมพิวเตอร์อาจจะช่วยได้แบบนึงเราไปปูกระเบื้องคนปูกระเบื้องได้จำนวนหนึ่งแต่วันนี้เราทำสิ่งที่เราถนัดของเหลือใช้ในโรงงานเราบางอย่างเหล็กอะไรเนี่ยฮะเอาก็ไปใช้เนี่ยไม่ได้คิดเป็นมูลค่าแต่มูลค่าที่กลับมานี่มหาศาลเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือสร้างคนดีให้องค์กรเพราะถ้าองค์กรเรามีแต่คนดีขนาดคนอื่นยังช่วยได้เลยทำไมคุณไม่ช่วยองค์กรตัวคุณเองคิดอย่างนี้ได้ผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของก็จะสบายใจ
ค่ะ อืม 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 อืม
อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ชอบทำตัวเหมือน CEO ที่จะต้องไปสั่งให้คนทำตามที่ตัวเองสั่งไปหาวิธีมาผมอยากฝากไว้ในที่นี้เลยว่าไม่มีหรอกครับเรื่องอย่างนั้นเราแบ่งงานให้เขาทำเป็นเรื่องๆเราให้เขาทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรามอบหมายไปให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาทุกคนรวมกันแล้วเก่งกว่าเรา
อือฮึ
ไม่ใช่ให้เขาคนเดียวแล้วเก่งกว่าเราอย่างนั้นคุณกำลังจะสร้างหลงจู้เพื่อวันข้างหน้าจะมาแข่งกับคุณแต่วันนี้เรากำลังสร้างทีมงานที่แข็งแกร่งอย่างที่บอกว่าเราขาย
อืม อ่าฮะ อืม
Plastic Solution เราต้องการทีมงานของเราที่พนักงานทุกคนรวมกันแล้วเก่งกว่าผม
อือฮึ
และเป็นทีมงานที่มีความดีอยู่ถ้าคนที่ทำอยู่มีคุณงามความดีคิดถึงแต่จะช่วยคนอื่นมีเหรอครับจะไม่ช่วยเหลือองค์กรตัวเอง
คือเปลี่ยนไปถึงขั้น คือวางแผนเลยว่าเปลี่ยนเขาตั้งแต่จิตสำนึกของเขา ถ้าจิตสำนึกดีแล้วเนี่ย จะทำอะไรก็ตามงานออกมา หรือว่าพื้นฐานความรักใคร่กลมเกลียวกัน สามัคคีกันในองค์กร มันก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละนะคะสุดท้ายทิ้งท้ายแล้วกันค่ะนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราขออนุญาตไปที่เรื่องของสินค้าห้าหมวด ยังไม่ได้พูดถึงบริษัทเท่าไหร่เลยนะคะ วันนี้เราเหมือนให้ผู้ประกอบการจริงๆเนาะ แต่ขอนิดนึงค่ะ ถึงเรื่องบริษัทบ้าง สินค้าห้าหมวดตอนนี้มีอะไรบ้าง รวมถึงที่บอกว่าจะต่อยอดไปถึงขั้นว่าห้าร้อย หนึ่งพันใบสำหรับขวดไปต่อยอดให้ เอส เอ็ม อี ก็ยังทำเนี่ยค่ะ
สินค้าของเราที่ทำอยู่ในสามกระบวนการคือฉีดรีดและเป่าเนี่ยมีอยู่ห้าหมวดหมวดที่หนึ่งก็คือบรรจุภัณฑ์เป็นขวดพลาสติกใสๆ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าให้นึกถึงเดี๋ยวเห็นภาพที่ insert เข้ามาก็จะเป็นขวดพลาสติกที่ใส่ผลไม้ดองผลไม้อบแห้งมะขามจี๊ดจ๊าด
อืม อืม
ขนมเปี๊ยะขนมโดนัทอะไรเงี้ยฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยกลุ่มนี้บางคนก็ไม่มีใครสนใจที่จะผลิตเท่าไหร่เนื่องจากออเดอร์มันน้อยแต่สิ่งที่เราทำคือผมพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาซื้อขวดเราห้าร้อยใบพันใบเราก็ขาย
ค่ะ อืม อืม ขาย
นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้า เอส เอ็ม อี ทั่วไปสนใจแล้วอยากจะมีขวดใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกับใครก็มาดูแคตตาล็อกเราแล้วโทรมาถามห้าร้อยใบขายไหมเราก็ส่งก็มีคนถามว่าต่างจังหวัดส่งยังไงเราก็ส่งเข้าไปที่เอ่อ ตามขนส่งแต่ละที่แล้วให้เขารับของเองก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้
อ๋อ
เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นยอดขาย
ค่ะ
สองถึงสามพัน บาทเราก็ขายกลุ่มแรกบรรจุภัณฑ์กลุ่มที่สองคืออุปกรณ์ประกอบรังลูกฟูกนะครับซึ่งอันนี้ในวงการรถยนต์ก็ใช้อยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่า
อ่า อืม อืม
ราคาค่อนข้างแพงถ้าโรงงานอุตสาหกรรมท่านไหนอยากจะทำด้วยลดต้นทุนก็มาทำโดยซื้ออุปกรณ์เราราคาเป็นหลักหน่วยฮะแต่ชิ้นไม่กี่บาทก็ซื้อไปทำเองได้
อืมอืมอืม ค่ะ
กลุ่มกลุ่มที่กลุ่มที่สามฝาครอบหลอดฟลูออเรสเซนต์ แอล อี ดี ตอนนี้กำลังมีตลาดอนาคตค่อนข้างดีเรามีแม่พิมพ์
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ชุดทดแทนการนำเข้าเขาบอกว่าเมืองจีนเนี่ยทำแล้วราคาถูกผมพูดจริงๆนะครับถ้าจำนวนเหมือนกันเราไม่แพ้ใคร
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดรูปแบบแตกต่างกว่าเราเนี้ยบกว่าเยอะ
คุณภาพเราเป๊ะกว่าเยอะ
ครับกลุ่มที่สี่คือท่อหลอดและโปรไฟล์คือชิ้นงานที่ยาวๆทั้งหลายเป็นท่อเป็นอะไรก็ตามที่จะมาใช้เนี่ยใช้ในวงการก่อสร้างทำหน้าต่าง
อือฮะ
พี วี ซี อย่างเงี้ยเราทำได้หมดและกลุ่มสุดท้ายก็คือเอ่อกลุ่มรถยนต์ผลิตภัณฑ์อะคริลิก
อืม อืม
ก็ห้ากลุ่มฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดใครเกิดดูรายการอยู่แล้วเกิดสนใจว่า มีปัญหาอยากจะขายอย่างที่บอกเราไม่ได้ขายสินค้าเราขาย solution คนจะขายคนจะมาใส่สินค้าก็เอามาใส่ซิ
ค่ะ
ปริมาตรบรรจุได้ไหมถ้าไม่ได้ก็อย่าดีกว่า
อืม
เราก็จะให้คำแนะนำตามพื้นฐานการตลาดที่เรามีคนมาหาเราก็เหมือนหาที่ปรึกษาซื้อขายกันไม่เป็นไรซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็มีคนคุยด้วยแล้วรู้เรื่องในหลากหลายอุตสาหกรรมที่เกี่ยวพลาสติกเพื่อจะตอบปัญหาที่เขาอยากรู้ครับ
อืม เป็น consultancy ด้วยนั่นเองนะคะ คือเอาง่ายๆว่าคุณมาแล้วคุณไม่ได้เพียงแต่ว่าเป็นลูกค้าของเขาจะกลายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับเขาด้วยเพราะเขาจะทำเหมือนคุณเป็นหุ้นส่วน
ครับ ครับ
คุณอยากจะทำธุรกิจอะไรคิดอะไรออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่มีที่ปรึกษาที่นี่ไม่เป็นเพียงแค่พ่อค้าแต่ยังเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ด้วย
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นเล็กๆคุณผู้ชมคะก็สามารถกลายเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าคุณไม่ยอมแพ้เราจะทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่เราคุยกันเล่นๆก่อนเข้ารายการแต่ขอหยิบยกมาเพราะดิฉันเองถึงขั้นจดไว้เป็น
ครับ
keyword ที่จะทำ จะทำสิ่งนี้ประจำใจ คือบางทีคนเราเนี่ยคิดว่าจะไม่สู้ใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้ไหมว่าสู้ต่ออีกนิดนึงอ่ะ คุณก็จะสามารถไปต่อได้หรือชนะได้แล้ว บอกได้ว่าอะไรนะคะ แพ้ชนะต่างกันที่
คิดว่าตัวเองจะไปต่อ
อืม
ถ้าเราสู้ได้แล้วเราไปต่อบางทีเรากลายเป็นคนชนะแต่ถ้าเรายอมแพ้วันนี้เราเป็นคนแพ้แน่นอน
อืม
เหมือนกับที่ผมทำชิ้นส่วนที่เป็นฝาครอบหลอดไฟคนแรกในประเทศไทยแล้วถึงเวลาถ้าสกรูขาดวันนั้นยอมแพ้เราก็ไม่มีวันนี้แต่วันนั้นเราไม่แพ้วันนี้เราเหมือนเป็นผู้ชนะครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณพรชัยมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ นะคะ กลับมาพบกับเราได้นะคะ ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ผ่านทาง Twitch นะคะ ช่อง สี่สิบแปด ค่ะ รวมถึงในส่วนของเว็บไซต์ของเรานะคะ manager dot co dot th ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ ibizchannel dot com นะคะ รวมถึง Facebook ของเรา slash one day with ซี อี โอ ที วี อยากให้ไปสัมภาษณ์ใครในเรื่องใดเป็นพิเศษนะคะ สามารถเข้ามาโพสต์ไว้ที่วอลของเราได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ